ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่าน้ำรั่ว ฝันว่าน้ำรั่ว ฝันว่าหลังคารั่ว แปลว่าอะไร ฝันว่าน้ำรั่ว ฝันว่าหลังคารั่ว ฝันว่าน้ำรั่ว หรือหลังคารั่ว ณ เวลานี้ตอนนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังทุกข์ใจในเรื่องความรักมาก ท่านชอบคนสองคนพร้อมกัน ตอนนี้คุณกำลังสับสน เพราะคุณเนี่ยรักคนสองคนพร้อมกัน คุณรักคนสองคนพร้อมกันเนี่ยคุณรักคนสองคนพร้อมกัน ทำให้คุณเป็นทุกข์มากนอนไม่หลับ ช่วงนี้คุณจะมีคู่แข่งในสายงาน ให้ระวังจะโดนคู่แข่งในสายงานนินทาว่าร้าย มีคู่แข่งในสายงานนินทาว่าร้าย แต่คุณเป็นนักสู้ คุณเป็นคนที่ใจถึงใจนักเลงคุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ท่านที่กำลังตกงานอยู่ คุณจะได้ทำงานในองค์กรใหญ่ เลขนำโชค สอง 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 เก้า สอง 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 เก้า รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ